เดี๋ยวลองให้เหลือน้อยๆก่อน
ได้ได้ ฆ่าก่อนฆ่าก่อนฆ่าก่อน ฆ่าก่อนฆ่าก่อนฆ่าก่อน โอ้นี่แม่งอย่างเยอะ เงิน อ่า มันขึ้นว่าคิวโดน
คือพี่
stun นะเมื่อกี้ ไม่ได้ไม่ใช่คิวโดน stun คิวคิวตอนที่ติด stun ได้เงินเพิ่มอีกสิบบาท
ผม ผมก็มีขึ้นนะเก้าสิบบาทสิบบาทอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
โอเคโอเคน่าน่าจะเหลือประมาณนี้แล้วพอละ เอาดิเอาดิ
ลูกระเบิด อ่าเดี๋ยวผมลองดูนะ
มามาเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าเพิ่งเพ้นวิ่งวิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ วิ่งมาก่อน
อือฮึ
เดี๋ยวรอ ZOMBIE มันเกิดทีละตัววิ่งมา
ได้ได้พี่ เทคนิคการฟาร์มตังค์ให้เร็วขึ้นเลยเนี่ย
ใช่เราจะมาทำเทคนิคฟาร์มตังให้เร็วขึ้น แบบดูโอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันมา
อ่าได้พี่
เดี๋ยวมาดูนะมันน่าจะเกิดตรงนี้มั้ง โอเคมันเกิดตรงนี้จริงด้วย เพนลองดิ อ่ะเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยววันนึงเอาใหม่นะเดี๋ยวจะให้น้องทำการลองยิง ZOMBIE ดูก่อนแล้วเราจะทำการปิด damage ทีหลัง แล้วมาดูกันว่าเราจะได้เงินกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่ พี่ได้เงินร้อยสิบห้าบาทพี่ยิงต่อจากเองเมื่อกี้เองได้เท่าไหร่
เก้าสิบเก้าสิบอ่ะพี่สองตัวเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองยิงว่าง แป๊บนึงแป๊บนึงขอวิ่งอ่ะขอวิ่งอ่ะ
ได้ได้พี่
เพนตัวนี้เพน
เออตายพี่
โถ่เอ้ย เอาใหม่
ยิง ยิงนัดที่ขาพี่
พี่ได้เก้าสิบเองได้เท่าไหร่
ร้อยสิบห้าเพราะยิงหัวโดนหัวพี่
เออนี่นะครับก็จะเป็นวิธีการฟาร์มตังแบบง่ายๆสำหรับการเล่นดูโอ แต่อันนี้มันเวลที่สิบสี่แล้วมันก็จะแบบ นิดนึงอะไรเงี้ย พี่ได้เก้าสิบเองได้เท่าไหร่
เออ เก้าสิบเหมือนกันพี่
เพราะว่าพี่ยิงที่เท้าใช่ป่ะแต่สมมติว่าถ้าเองยิงที่ตัวแล้วพี่ยิงที่หัวพี่ก็จะได้ร้อยสิบห้าบาท
ใช่ ใช่
โอเคจัดไป finish เลย finish เลยเอาเลย
อ่ะพี่เดี๋ยวให้ดูตันนะ
อ่ะ
ก็เวนไม่โดนอีก
อ่ะเดี๋ยวพี่ตันเองเดี๋ยวพี่ตันเอง
อ่า
เดี๋ยวพี่ตัน ยิงดิ พี่ได้ตัวละร้อยเพราะว่ามันขึ้น stun หนึ่ง stun สิบบาทแล้วก็ขึ้น finish เก้าสิบ
อ่า
ก็โอเคสรุปได้ว่าสำหรับใครที่อยากเล่นกับเพื่อนนะครับหรือว่าเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแบ่งตังกันได้โดยการที่ว่าให้คนนึงทำ damage ตอนต้นไปก่อนแล้วก็เราก็ทำการปิด damage แต่อยู่ที่ว่าเราจะปิด damage ตรงไหนอย่างเช่นอยากปิดที่หัวก็จะได้ร้อยสิบห้าบาทถ้าเกิดปิดที่ตัวก็จะได้เก้าสิบบาท